คุณคิดว่า PM สองจุดห้า ทำร้ายแค่ปอดของคุณอย่างนั้นหรือครับ ในขณะที่คุณสวมหน้ากากป้องกันทุกลมหายใจ บนหนังศีรษะของคุณกลับมีสงครามที่มองไม่เห็นกำลังเกิดขึ้น ฝุ่นพิษจิ๋วเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสกปรกที่ล้างออกได้ด้วยแชมพูทั่วไป แต่มันคือเพชฌฆาตเงียบที่แทรกซึมเข้าสู่รูขุมขน เพื่อตัดขาดออกซิเจนออกจากรากผมของคุณโดยตรง ทุกครั้งที่คุณเห็นเส้นผมหลุดร่วงบนพื้นห้องขณะแต่งตัวไปทำงาน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณชีพสุดท้ายของเซลล์ที่กำลังขาดใจ เพราะถูกมลพิษในกรุงเทพปิดล้อมไว้ ร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณ คุณพร้อมจะฟังหรือยังครับ
ความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดของคนเมือง คือการคิดว่าเพียงแค่การสระผมด้วยแชมพูสูตรชำระล้างล้ำลึกหลังจากกลับถึงบ้าน จะเพียงพอที่จะปกป้องเส้นผมของคุณจากวิกฤตมลพิษได้ นี่คือคำลวงทางชีวภาพที่ทำให้หลายคนละเลยการดูแลที่ต้นเหตุ จนกระทั่งสายเกินไป ในฐานะนักยุทธศาสตร์สุขภาพ ผมต้องบอกความจริงกับคุณว่า ฝุ่น PM สองจุดห้า มีขนาดเล็กกว่ารูขุมขนบนหนังศีรษะของคุณถึง ยี่สิบ เท่า นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกาะอยู่แค่บนเส้นผมเหมือนฝุ่นละอองทั่วไป แต่มันสามารถแทรกซึมผ่านเกราะป้องกันผิวชั้นนอก เข้าไปฝังตัวลึกถึงระดับรากผม และต่อมไขมันได้อย่างง่ายดาย แชมพูที่คุณใช้ทำหน้าที่ได้เพียงขจัดคราบน้ำมันและฝุ่นบนพื้นผิว แต่มันไม่สามารถเข้าถึงอนุภาคจิ๋วที่กำลังปล่อยสารพิษเข้าสู่ระบบชีวภาพของคุณได้เลย อนุภาคเหล่านี้ไม่ใช่แค่ฝุ่น แต่มันคือพาหะที่นำพาสารโลหะหนักและสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นพิษ เมื่อพวกมันฝังตัวลงไป สิ่งที่ตามมาคือภาวะความเครียดจากออกซิเดชันในระดับเซลล์ ซึ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า การอักเสบนี้ไม่ได้แสดงผลเป็นความเจ็บปวด แต่มันจะค่อยๆทำลายโปรตีนเคราติน และโครงสร้างสำคัญที่ยึดโยงเส้นผมของคุณเอาไว้ หากคุณยังเชื่อว่าการสระผมคือการสิ้นสุดภารกิจดูแลสุขภาพในแต่ละวัน คุณกำลังเปิดโอกาสให้ศัตรูตัวจิ๋วนี้ เข้ายึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดบนร่างกาย นั่นคือรากฐานของความมั่นใจและบุคลิกภาพของคุณ การล้างแค่ภายนอก แต่ปล่อยให้ภายในถูกทำลาย คือความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์ที่ร้ายแรงที่สุด และสิ่งที่คุณต้องกังวลมากกว่าแค่ความสกปรก คือการที่สารพิษเหล่านี้กำลังเริ่มปิดสวิตช์ระบบส่งกำลังของร่างกาย ที่คอยเลี้ยงดูเส้นผมของคุณให้มีชีวิตรอด
ลองจินตนาการถึงระบบโลจิสติกที่ซับซ้อนที่สุดใต้ผิวหนังของคุณดูครับ เส้นเลือดฝอยนับล้านเส้นทำหน้าที่เหมือนท่อส่งกำลังบำรุง ที่ลำเลียงสารอาหารและออกซิเจน ไปเลี้ยงรากผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เมื่ออนุภาค PM สองจุดห้า แทรกซึมลงไปถึงชั้นหนังแท้ ร่างกายของคุณไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ฝุ่น แต่มันระบุว่านี่คือผู้บุกรุกที่ต้องกำจัดโดยด่วน ทันทีที่ระบบภูมิคุ้มกันตรวจพบสิ่งแปลกปลอม มันจะตอบสนองด้วยกลไกชีวภาพที่รุนแรง นั่นคือการหลั่งสารก่อการอักเสบ หรือไซโตไคน์ออกมาเพื่อต่อต้าน กระบวนการนี้เองที่ก่อให้เกิดภาวะการอักเสบระดับไมโคร ซึ่งคุณไม่มีทางรู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่มันคือสงครามเย็นที่กำลังทำลายโครงสร้างพื้นฐานภายในหนังศีรษะ ผลกระทบที่เลวร้ายที่สุด คือการทำให้หลอดเลือดฝอยที่ล้อมรอบรากผม เกิดการหดเกร็งและตีบตันลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเส้นเลือดฝอยหดตัว การลำเลียงพลังงานไปยังเซลล์รากผมก็หยุดชะงักลงทันที เปรียบเสมือนการตัดกระแสไฟฟ้าในโรงงานผลิตเส้นผมของคุณ สารอาหารที่จำเป็นอย่างกรดอะมิโนและแร่ธาตุไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้ และที่สำคัญที่สุดคือออกซิเจน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในการแบ่งตัวของเซลล์ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ภาวะความเครียดจากออกซิเดชันที่พุ่งสูงขึ้นนี้ จะไปทำลายไมโทคอนเดรีย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานระดับเซลล์ทำให้ประสิทธิภาพสูงสุดในการสร้างเส้นผมลดลงอย่างน่าตกใจ ในทางยุทธศาสตร์สุขภาพ นี่คือจุดวิกฤตครับ เพราะหากปล่อยให้หลอดเลือดฝอยหดเกร็งอยู่เป็นเวลานาน เซลล์รากผมจะเริ่มเข้าสู่โหมดรักษาตัวรอด และหยุดกระบวนการสร้างเส้นผมใหม่โดยสิ้นเชิง สิ่งที่คุณเห็นว่าเป็นแค่ผมร่วงเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ แท้จริงแล้วมันคือการล่มสลายของระบบเครือข่ายหลอดเลือดใต้หนังศีรษะของคุณ ที่ถูกมลพิษเข้าควบคุม และบิดเบือนกลไกการทำงานตามธรรมชาติไปจนหมดสิ้น และถ้าเราไม่รีบกู้คืนระบบขนส่งนี้กลับมา รากผมของคุณจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าการหยุดหายใจระดับเซลล์ ภาวะขาดออกซิเจนในระดับรากผม คือจุดวิกฤตที่ผมอยากให้คุณตระหนักให้มากที่สุดครับ เพราะนี่คือสภาวะที่เซลล์รากผมของคุณกำลังหายใจไม่ออก ในเชิงชีวภาพ เซลล์รากผมจัดเป็นกลุ่มเซลล์ที่มีอัตราการแบ่งตัวที่รวดเร็ว และกระฉับกระเฉงเป็นอันดับต้นๆของร่างกายมนุษย์ ซึ่งการทำงานที่หนักหน่วงขนาดนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล และพลังงานเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาในไมโทคอนเดรียอย่างเพียงพอเท่านั้น แต่เมื่อมลพิษ PM สองจุดห้า เข้ามาแทรกแซง และทำให้หลอดเลือดตีบตันอย่างที่เราคุยกันไปในฉากที่แล้ว ปริมาณออกซิเจนที่ควรจะไหลเวียนไปเลี้ยงรากผม กลับลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ที่ตามมาคือภาวะการหยุดชะงักของกระบวนการผลิตพลังงานระดับเซลล์ เมื่อไม่มีพลังงาน เซลล์รากผมก็ไม่สามารถแบ่งตัวเพื่อสร้างเส้นผมใหม่ได้อีกต่อไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกลไกการเอาตัวรอดของร่างกายครับ ร่างกายจะประเมินว่า เส้นผมไม่ใช่อวัยวะที่จำเป็นต่อการอยู่รอด เมื่อเทียบกับหัวใจหรือปอด ดังนั้นเมื่อเกิดภาวะขาดแคลนทรัพยากร ร่างกายจะสั่งปิดสวิตช์การส่งกำลังบำรุงไปที่หนังศีรษะเป็นจุดแรก ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นคือ วงจรชีวิตของเส้นผมของคุณจะถูกบิดเบือนไปอย่างสิ้นเชิง เส้นผมที่ควรจะอยู่ในระยะเจริญเติบโต จะถูกบีบให้เข้าสู่ระยะพักตัว และหลุดร่วงก่อนเวลาอันควร นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในย่านธุรกิจของกรุงเทพ ถึงรู้สึกว่าผมบางลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงที่ค่าฝุ่นพุ่งสูงขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของวัยหรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับสภาวะแวดล้อมที่บีบคั้นให้รากผมของคุณต้องหยุดทำงาน เพื่อรักษาพลังงานที่เหลือเพียงน้อยนิดเอาไว้ หากคุณปล่อยให้ภาวะขาดออกซิเจนนี้ดำเนินต่อไปนานเกินไป เซลล์รากผมที่หยุดทำงานจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการฝ่อตัวอย่างถาวร ซึ่งเป็นความเสียหายเชิงโครงสร้างที่ยากจะกู้คืนได้ การสูญเสียผมจากมลพิษจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่มันคือความล้มเหลวของระบบนิเวศบนหนังศีรษะ ที่ถูกปล่อยให้ขาดแคลนระบบหลักอย่างออกซิเจนมาเป็นเวลานานเกินไป ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราต้องมองลึกลงไปมากกว่าแค่สิ่งที่ตาเห็น และเริ่มวางแผนกู้คืนลมหายใจให้กับรากผมของคุณอีกครั้ง
สำหรับคนทำงานในกรุงเทพ ความจริงที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่การเผชิญกับฝุ่นพิษนอกอาคารเท่านั้น แต่มันคือการรวมตัวกันของพายุทางชีวภาพสองลูกที่เข้ามาโจมตีร่างกายพร้อมกัน ลูกแรกคือมลพิษจากภายนอก และลูกที่สองคือความเครียดจากการทำงานที่ฝังรากลึกอยู่ภายใน เมื่อสองสิ่งนี้โคจรมาพบกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการล่มสลายของระบบฟื้นฟูระดับเซลล์ที่ควรจะเป็นปราการด่านสุดท้ายของคุณ ในขณะที่คุณกำลังเร่งรีบฝ่าการจราจรบนถนนสาทรหรือสุขุมวิท ร่างกายของคุณจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาเพื่อตอบสนองต่อความเครียด ฮอร์โมนตัวนี้เองที่มีฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายหดตัว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสภาวะคับขัน และเมื่อมันมาเจอกับการอักเสบที่เกิดจาก PM สองจุดห้า ผลลัพธ์ที่ได้คือการปิดกั้นการไหลเวียนโลหิตอย่างสมบูรณ์แบบที่บริเวณหนังศีรษะ ลองนึกภาพดูครับ ว่าในขณะที่รากผมของคุณต้องการการเยียวยาจากความเครียดมากที่สุด ท่อส่งกำลังบำรุงกลับถูกปิดสนิทจากทั้งสารพิษภายนอก และฮอร์โมนภายใน นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า สูตรสำเร็จของความหายนะเชิงประสิทธิภาพครับ ภาวะ Office Syndrome ที่คุณเป็นไม่ได้มีผลแค่ปวดคอบ่าไหล่แต่มันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณฐานกะโหลกตึงเขม็ง จนไปกดทับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหนังศีรษะให้เล็กลงไปอีก เมื่อเลือดไหลเวียนได้น้อยลง สารพิษจากมลพิษที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขน ก็ไม่สามารถถูกขับออกไปตามระบบน้ำเหลืองได้ตามธรรมชาติ มันจึงกลายเป็นพิษตกค้างที่คอยกัดกร่อนรากผมของคุณอยู่ทุกนาที แม้ในยามที่คุณนอนหลับ
ในฐานะนักยุทธศาสตร์ ผมมองว่านี่คือการสูญเสียทรัพย์สินทางสุขภาพที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะเส้นผมที่แข็งแรง คือดัชนีชี้วัดถึงความสมดุลของระบบชีวภาพภายในร่างกายของคุณ หากคุณปล่อยให้วงจรความเครียดและมลพิษทำลายรากผมไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ คุณไม่ได้แค่กำลังจะเสียผมไป แต่มันคือการปล่อยให้กลไกการฟื้นฟูตามธรรมชาติของร่างกายเสื่อมสภาพลงก่อนวัยอันควร ถึงเวลาที่เราต้องหยุดวงจรที่เลวร้ายนี้ ด้วยการวางยุทธศาสตร์เชิงรับและรุก เพื่อทวงคืนความแข็งแกร่งแก่ชีวภาพของคุณอย่างเป็นระบบครับ เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าศัตรูจิ๋วอย่าง PM สองจุดห้า แทรกซึมลึกเกินกว่าที่แชมพูทั่วไปจะจัดการได้ ยุทธศาสตร์ถัดไปที่เราต้องทำคือการชำระล้างในระดับชีวภาพครับ การดูแลผมในยุคมลพิษ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดภายนอก แต่คือการบริหารจัดการพื้นที่ยุทธศาสตร์บนหนังศีรษะ ให้กลับมาเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเติบโตอีกครั้ง เราต้องเปลี่ยนจากการสระผมแบบเดิมๆ มาเป็นการทำดีท็อกซ์เชิงลึก ที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูระบบไหลเวียนโลหิต และกำจัดสารพิษที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขน ขั้นตอนแรกของยุทธศาสตร์นี้คือการใช้ความร้อนเข้าช่วยครับ การใช้น้ำอุณหภูมิที่เหมาะสม ช่วยขยายรูขุมขน และคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดรอบหนังศีรษะ จะช่วยให้สารทำความสะอาดสูตรพิเศษ สามารถเข้าถึงอนุภาคฝุ่นที่ฝังลึกได้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ กลไกการกระตุ้นเชิงกล หรือการนวดหนังศีรษะอย่างถูกวิธี การนวดไม่ใช่แค่เพื่อความผ่อนคลาย แต่มันคือการบังคับให้เลือดกลับมาไหลเวียนในเส้นเลือดฝอยที่เคยหดตัวจากมลพิษอีกครั้ง เมื่อเลือดกลับมาไหลเวียน มันจะทำหน้าที่เป็นระบบไฮดรอลิกทางธรรมชาติ ที่คอยขับไล่ของเสียและสารพิษออกจากเซลล์รากผม นอกจากนี้การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า พี เอช สมดุล และมีส่วนประกอบของสารทำความสะอาดกลุ่มไมเซลล่าขนาดเล็ก จะช่วยดักจับอนุภาคโลหะหนักจากฝุ่น PM สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าแชมพูที่มีฟองเยอะ แต่เต็มไปด้วยสารเคมีรุนแรงที่ทำลายเกราะป้องกันผิว ในฐานะนักยุทธศาสตร์ผม ผมขอย้ำว่านี่คือการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐาน หากรากฐานของหนังศีรษะยังเต็มไปด้วยขยะจากมลพิษ ไม่ว่าคุณจะประโคมใส่เซรั่มราคาแพงแค่ไหน สารอาหารเหล่านั้นก็ไม่สามารถเดินทางไปถึงรากผมที่ถูกปิดตายได้ การทำดีท็อกซ์หนังศีรษะอย่างเป็นระบบอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง คือการทำความสะอาดทางด่วนของระบบลำเลียงสารอาหารของคุณครับ มันคือการเปิดประตูให้ออกซิเจนได้กลับเข้าไปหล่อเลี้ยงรากผมอีกครั้ง แต่การล้างจากภายนอกเพียงอย่างเดียว ก็ถือเป็นแค่ครึ่งทางของความสำเร็จ ยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบต้องมีการป้องกันจากภายใน เพื่อสร้างเกราะป้องกันระดับโมเลกุล การล้างสารพิษจากภายนอกคือยุทธวิธีเชิงรับครับ แต่ถ้าคุณต้องการมีชัยชนะเหนือมลพิษในระยะยาว คุณจำเป็นต้องสร้างเกราะชีวภาพจากภายใน และอาวุธลับที่นักยุทธศาสตร์สุขภาพระดับโลกเลือกใช้เพื่อรับมือกับวิกฤตนี้ก็คือ สารพฤกษเคมีประสิทธิภาพสูงที่ชื่อว่าเคอร์ซิติน เคอร์ซิตินเปรียบเสมือนโล่ป้องกันในระดับโมเลกุล ที่ช่วยยับยั้งการหลั่งสารก่อการอักเสบที่ถูกกระตุ้นโดยฝุ่น PM สองจุดห้า เมื่อร่างกายของคุณได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังชนิดนี้ มันจะเข้าไปขัดขวางกลไกการหดตัวของเส้นเลือดฝอยที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ เคอร์ซิตินทำหน้าที่ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด และส่งเสริมการสร้างไนตริกออกไซด์ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวแม้ในสภาวะที่ร่างกายต้องเผชิญกับมลพิษอย่างหนัก ในทางวิทยาศาสตร์ นี่คือการป้องกันภาวะขาดออกซิเจนที่ต้นเหตุครับ เมื่อเส้นเลือดฝอยไม่หดตัว ออกซิเจนและสารอาหารก็จะสามารถไหลเวียนเข้าสู่รากผมได้ตามปกติ ทำให้กระบวนการผลิตพลังงานของไมโทคอนเดรียไม่หยุดชะงัก ผมของคุณจึงไม่ถูกบีบให้เข้าสู่ระยะพักตัวก่อนกำหนด คุณสามารถพบสารชนิดนี้ได้ในหอมแดง แอปเปิล หรือพืชตระกูลเบอร์รี่ แต่ในสภาวะวิกฤตฝุ่นพิษ เช่นในกรุงเทพ การบริหารจัดการในรูปแบบของอาหารเสริมคุณภาพสูง อาจเป็นทางเลือกที่แม่นยำ และให้ผลลัพธ์ในระดับความเข้มข้นที่เพียงพอต่อการปกป้องเซลล์ การใช้เคอร์ซิตินไม่ใช่เรื่องของความงามครับ แต่มันคือการปรับจูนระบบนิเวศภายในร่างกายเพื่อต้านทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย นี่คือยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุก ที่ช่วยให้รากผมของคุณมีหน้ากากกันฝุ่นในระดับเซลล์ ช่วยให้พวกมันยังคงหายใจได้ และเติบโตอย่างแข็งแกร่งท่ามกลางหมอกไฟที่ปกคลุมเมืองใหญ่ เมื่อคุณมีระบบป้องกันภายในที่แน่นหนา และการทำความสะอาดภายนอกที่ถูกต้อง คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนจากเหยื่อของมลพิษ มาเป็นผู้ควบคุมชีวภาพของตัวเองอย่างแท้จริงครับ สุขภาพของเส้นผมไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือแค่เรื่องของพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการบริหารจัดการยุทธศาสตร์ทางชีวภาพที่แม่นยำ ท่ามกลางวิกฤต PM สองจุดห้า ที่เรากำลังเผชิญ สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ แต่คือพิมพ์เขียวที่ใช้งานได้จริง ในการกู้คืนความแข็งแกร่งให้กับรากผมของคุณ จำไว้ว่า เส้นผมทุกเส้นที่ยังอยู่บนศีรษะของคุณ คือทรัพย์สินที่มีค่า และเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบภายใน การปล่อยให้มลพิษเข้ามารัดรึง และตัดขาดออกซิเจนออกจากรากผม คือความประมาทที่คุณต้องจ่ายราคาแพงในอนาคต แต่วันนี้คุณได้รับคู่มือในการต่อสู้กลับแล้ว ตั้งแต่การทำความสะอาดเชิงลึก เพื่อเปิดทางเดินหายใจให้ผิวหนัง ไปจนถึงการใช้เกราะป้องกันระดับโมเลกุลอย่างเคอร์ซิติน เพื่อรักษาเสถียรภาพของหลอดเลือด ผมอยากให้คุณมองว่าการดูแลสุขภาพในยุคนี้ คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด นั่นคือตัวคุณเอง อย่ารอจนกว่าจะเห็นรอยบางบนหนังศีรษะ หรือรอให้ความมั่นใจของคุณถูกบั่นทอนลงไปมากกว่านี้ เริ่มต้นเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงเล็กน้อยในวันนี้ เพื่อรักษาอำนาจในการควบคุมร่างกายของคุณเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด วิกฤตฝุ่นพิษอาจจะยังไม่หายไปจากกรุงเทพในเร็ววัน แต่ด้วยยุทธศาสตร์ที่ถูกต้อง รากผมของคุณจะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อที่ขาดใจตายอย่างเงียบเชียบอีกต่อไป ร่างกายของคุณส่งสัญญาณเตือนมานานพอแล้ว และตอนนี้คุณมีทุกอย่างพร้อมที่จะลงมือทำ ยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ของคุณกลับมา และเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นประสิทธิภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์ครับ